จริงๆผมก็รอให้ข่าวนี้มันสรุปอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับเรื่องราวของมวยคู่เอกวิกรังสิตนะครับวันอังคารที่ เก้า กรกฎาคมคู่ชิงแชมป์ Pride ที วี รุ่นเฟเธอร์เวทไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ระหว่างสู้ศึก ที ซี มวยไทยยิมกับเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ผลการแข่งขันเพชรน้ำหนึ่งชนะคะแนน สองต่อหนึ่ง เสียง สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ครับกรรมการธนากรขันทอง สี่สิบเก้า สี่สิบแปด กรรมการธีรวุฒิศรีละคร สี่สิบแปด สี่สิบเก้า กรรมการสายัณห์ เรือนเรืองครับ อาจารย์อนันต์เมฆสวรรค์ครับประธานที่ปรึกษา อาจารย์สมานจันทคล้อยประธานเทคนิคมีมติในที่ประชุมให้ผู้ตัดสินให้คะแนนสองคนที่ให้เพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ชนะคะแนน สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด หยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปจึงแจ้งมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน สรุปอย่างนี้นะครับ เอาออกสองคนที่ตัดสินถูกใจก็เอาไว้หนึ่งนะครับจริงๆจะบอกว่าถูกใจกับถูกต้องมันก็ต่างกันพอสมควรเพราะว่า มวยคู่นี้บางทีในมุมมองนะครับคนก็มองเฮ้ยออกแบบนี้มันน่าจะโอเคนะนะครับ มัน มันออกอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเพราะว่าเขาก็มองไปในทิศทางเดียวกันกันทั่วเวทีทุกคนนะครับซึ่งก็ดูว่าจะเป็นการตัดสิน ไม่เหมือนเสียงส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก็มีคนในเวทีเนี่ยออกมาพูดถึงเหตุการณ์ด้วยนะครับเป็นคุณหนึ่งชัยวัฒน์นะครับเซียนมวยชื่อดังที่เพิ่งได้รางวัลสิบเซียนมวยเงินล้านแสดงความเห็นในมวยคู่คาใจระหว่างสู้ศึกกับเพชรน้ำหนึ่งที่เวทีรังสิตครับเขาบอกว่า รวมคะแนนก็นานผิดสังเกตอ่ะตรงนี้แหละครับผมว่ามันทำไมอ่ะก็ในเมื่อออกคะแนนไปไปเรียบร้อยแล้วนี่จะมารวมนานทำมะเขือเปาะอะไรนะครับและเขาก็รวมนานหรือว่ามีอะไรปกปิดหรือเปล่าฝากทีมงานคนจัดและทางเวทีแก้ไขด้วยนะครับอาทิตย์ก่อนก็ยกเลิกผมมีอาชีพเป็นเซียนมวยครับตีตั๋วถูกต้องตามกฎหมายติเพื่อให้แก้ไขอ่าตรงนี้ก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันว่าทำไมถึงรวมคะแนนนานหรือว่ากลัวอะไรหรือว่าไปแต่งคะแนนใหม่กันอยู่หรือเปล่าตรงนี้ครับน่าสนใจเลยทีเดียวแต่ การที่ออกไปสองคนคนที่ตัดสินไม่ดีหรือว่าคนที่ตัดสินไม่ถูกใจแฟนมวยเนี่ย ได้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้มันก็ส่อเจตนาหรือเปล่าครับว่าเอ๊ะจะเป็นการตัดสินไม่ถูกต้องจริงๆหรือไม่นะครับเพราะว่ารวมคะแนนผิดสังเกตอะไรอย่างนี้นะครับและบทสรุปก็ตามนั้นครับเอาออกสองคนนะครับแฟนมวยครับคิดเห็นยังไงกับมวยคู่นี้หรือว่าผลการพิจารณาโทษก็โอเคแล้วนะครับให้ออกไปสองคนเนาะสำหรับการตัดสินที่ไม่โอเคแต่ว่าถ้ามองในมุมกรรมการก็จะมองอย่างนี้ได้ไหมครับว่าอุ้ยตัดสินแบบนี้ก็ไม่เอาตัดสินแบบนั้นก็ไม่เอานะครับจะเอายังไงกันดีครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการมวยที่ได้รับการสรุปแล้วนะครับก็คือให้ออกสองคนนะครับผมขออนุญาตไม่ย้ำชื่อกรรมการนะครับเราพูดกันไปเมื่อต้นคลิปแล้วเดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ใน description ด้วยลองเข้าไปอ่านกันได้ถ้าอยากจะรู้ว่าใครออกใครอยู่นะครับเพียงกดไลค์กดติดตามคุณจะไม่พลาด Khaomuay ใหม่ๆจากทางเราครับสถานีมวยไทยเสิร์ฟ Khaomuay ทุกวันครับ